จวนเข้าเลข 6 สมฉายาพ่อสามีในฝัน นอกจอต้อมพลวัฒน์ใช้ชีวิตเรียบง่ายไม่เคยเปิดครอบครัวออกสื่อ อีกหนึ่งนักแสดงมากความสามารถอย่างต้อมพลวัฒน์มนูประเสริฐสำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย ระดับปริญญาตรีจากคณะนิเทศศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพ เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงโดยได้รับการติดต่อจากบริษัท CD Modeling กับการถ่ายทำโฆษณาเป๊ปซี่เป็นครั้งแรก ต่อด้วยงานโฆษณาทางทีวีกับนิตยสาร และถ่ายแบบในนิตยสารวัยรุ่นต่างๆมากมาย ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2526 จากการชักนำของสรศักดิ์จุลมณี บรรณาธิการนิตยสารเธอกับฉัน และนิตยสารเราจนได้รับรางวัลนายแบบยอดนิยมประจำปีพุทธศักราช 2527 จนได้เข้าสู่วงการภาพยนตร์ โดยมีผลงานเรื่องแรกในปีพุทธศักราช 2528 คือเพียงบอกรักฉันสักนิด ต่อด้วยภาพยนตร์วัยรุ่นตามมาอีกหลายเรื่อง เช่น กว่าจะถึงวันนั้น 2528 2 โหล 25 2529 รักฉบับทะเลน 2531 และอื่นๆ เรียกว่าเป็นพระเอกวัยรุ่นยอดนิยมในสมัยนั้น ต่อมาจึงได้เข้าสู่วงการโทรทัศน์ โดยมีผลงานทางละครตามมาหลายเรื่อง จนถึงปัจจุบัน อาทิเช่น มิติมืด ช่อง 7 เมืองดาหลา ช่อง 7 สุดสายป่าน ช่อง 5 สาบพระเพ็ง ช่อง 3 และยังมีผลงานทางละครเวทีเรื่อง เลือดขัตติยา The Musical ของบริษัท Exact กำกับการแสดงโดยถกลเกียรติวีระวรรณ บอย ผลงานโดดเด่น ไลฟ์สไตล์ก็น่าเอาเป็นเยี่ยงอย่าง เป็นอีกหนึ่งไอดอลที่คนยังคงมีภาพจำในหัวเสมอ